รายงานผลการดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับเงิน ประจำปีการศึกษา 2567 โรงเรียนบ้านแม่ออกผารู สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 2 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 บ้านแม่ออกผารู ตำบลแม่ละ อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก โรงเรียนบ้านแม่ออกผารู เปิดทำการสอนในระดับอนุบาล จนถึงระดับประถมศึกษา เป็นโรงเรียนขนาดกลาง มีนักเรียนจำนวน 171 คน และยังมีนักเรียนห้องเรียนสาขาทีนเดย์จำนวน 47 คน รวมนักเรียนทั้งหมด 218 คน สภาพชุมชนรอบบริเวณโรงเรียน มีลักษณะเป็นชุมชนชนบท นักเรียนส่วนใหญ่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ พื้นที่ของโรงเรียนเป็นพื้นที่ชายแดน ติดต่อกับประเทศพม่า จึงประสบปัญหาการสู้รบ ปัญหายาเสพติด และโรคระบาดต่างๆ สภาพครอบครัวของนักเรียนส่วนใหญ่จะอาศัยอยู่กับญาติ ไม่มีเวลาดูแล ซึ่งส่งผลถึงจิตใจและพฤติกรรมของเด็ก ทำให้เกิดความเสี่ยงด้านยาเสพติด โรงเรียนบ้านแม่ออกผารู ได้ตระหนักถึงปัญหายาเสพติด จึงได้จัดทำแผน ยุทธศาสตร์ เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา ขับเคลื่อนการดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยมีแนวทางในการดำเนินงาน สอดคล้องตามมาตรการที่กำหนดทั้ง 5 ด้าน ดังนี้ 1. มาตรการด้านการป้องกัน 2. มาตรการด้านค้นหา 3. มาตรการด้านรักษา 4. มาตรการด้านการเฝ้าระวัง 5. มาตรการด้านการบริหารจัดการ โดยได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย ผู้นำชุมชน ทหาร สาธารณสุข และส่วนราชการในการขับเคลื่อนกิจกรรม ผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข 5 มาตรการ 16 ตัวบ่งชี้ มีรายละเอียด ดังนี้ มาตรการที่ 1 มาตรการด้านการป้องกัน ตัวบ่งชี้ที่ 1.1 สถานศึกษาดำเนินการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โรงเรียนบ้านแม่ออกผารู ได้ดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาวจำนวน 3 ห้องเรียน ได้แก่ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน 4 ฝ่าย ประจำห้องเรียน ได้แก่ 1. ฝ่ายการเรียน มีหน้าที่รับผิดชอบดูแลช่วยเหลือการบ้าน ช่วยสอนงานด้านวิชาการต่างๆ 2. ฝ่ายการงาน มีหน้าที่รับผิดชอบทำความสะอาด ดูแลอุปกรณ์ต่างๆ ภายในห้องเรียน 3. ฝ่ายสารวัตรนักเรียน มีหน้าที่รับผิดชอบตรวจสอบการนำสารเสพติดเข้ามาภายในสถานศึกษา ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับพฤติกรรมเสี่ยง และรายงานพฤติกรรมเสี่ยงให้ครูประจำชั้นทราบ 4. ฝ่ายกิจกรรม มีหน้าที่รับผิดชอบกิจกรรมที่ดำเนินขึ้นในเชิงสร้างสรรค์ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมวันสำคัญ กิจกรรมการแข่งขันกีฬา กิจกรรมด้านทักษะวิชาการ และการประสานงานกับผู้ปกครองและชุมชน ตัวบ่งชี้ที่ 1.2 สถานศึกษาจัดทำประกาศและมอบรางวัลหรือเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น โรงเรียนบ้านแม่ออกผารู ได้ดำเนินการประเมินห้องเรียนสีขาวทั้ง 3 ห้องเรียน เป็นประจำทุกเดือน และได้มอบเกียรติบัตรให้กับห้องเรียนที่มีผลการปฏิบัติงานอยู่ในระดับดีมาก ตัวบ่งชี้ที่ 1.3 สถานศึกษามีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 7 มาตรการ ดังนี้ มาตรการที่ 1 สถานศึกษาได้กำหนดนโยบายสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มาตรการที่ 2 สถานศึกษามีวิธีบริหารจัดการ โดยการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน โครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่ แอลกอฮอล์ และอบายมุข รวมไปถึงการจัดทำโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข มาตรการที่ 3 สถานศึกษามีการจัดสภาพแวดล้อม เพื่อสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยมีการจัดสิ่งแวดล้อมทางกายภาพ ให้ถูกสุขลักษณะ ตามมาตรฐานสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อม ได้ติดกล้องวงจรปิดในพื้นที่มุมอับ เพื่อป้องกันการมั่วสุม มีมาตรการห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และห้ามสูบบุหรี่ในโรงเรียน โดยผู้บริหารจัดทำเป็นลายลักษณ์อักษร ประกาศชัดเจนให้ทุกคนทราบ มีป้ายห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และห้ามสูบบุหรี่เห็นได้ชัดเจน ติดภายในบริเวณโรงเรียน มาตรการที่ 4 สถานศึกษามีการสอนสอดแทรก เรื่องบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา ให้นักเรียนได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโทษของยาเสพติด และมีกิจกรรมนอกหลักสูตร เช่น กิจกรรมครูแด โครงการหลักประกันสุขภาพองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจด้านการป้องกันยาเสพติด มาตรการที่ 5 การมีส่วนร่วมของนักเรียนนักศึกษา ในการขับเคลื่อนสถานศึกษาปลอดบุหรี่ โดยนักเรียนโรงเรียนบ้านแม่ออกผารู ได้จัดกิจกรรมเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด ภายในบริเวณชุมชน มาตรการที่ 6 สถานศึกษาได้มีการประเมินคัดกรองผู้เรียนเป็นประจำทุกเดือน เพื่อนำข้อมูลมาวิเคราะห์ความเสี่ยง และจัดทำรายงานการใช้สารเสพติดในสถานศึกษา เข้าสู่ระบบแคทัส และรายงานผลต่อผู้อำนวยการโรงเรียน และสำนักงานเขตพื้นที่ เป็นประจำทุกวันที่ 15 ของเดือน มาตรการที่ 7 การมีกิจกรรมร่วมกันระหว่างสถานศึกษากับชุมชน โรงเรียนบ้านแม่ออกผารู ได้มีส่วนร่วมกับเครือข่ายในชุมชน โดยมีผู้นำชุมชน ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วย สมาชิกอบต อสม กำนัน รวมไปถึงส่วนราชการ ได้แก่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านแม่ออกผารู กองร้อยทหารพรานที่ 3502 องค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ และจุดตรวจด่านแม่หละ ได้ให้ความร่วมมือในการขับเคลื่อนกิจกรรมต่อต้านยาเสพติดเป็นประจำ ตัวบ่งชี้ที่ 1.4 สถานศึกษาจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อป้องกันยาเสพติด โดยโรงเรียนบ้านแม่ออกผารู ได้จัดกิจกรรมที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมกีฬา และกิจกรรมนันทนาการ กิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพ กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ กิจกรรมส่งเสริมความสามารถทางวิชาการ กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมต้านภัยยาเสพติด กิจกรรมประชาธิปไตยในโรงเรียน กิจกรรมส่งเสริมสุขภาพอนามัยในโรงเรียน กิจกรรมวันสำคัญของชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ กิจกรรมวันไหว้ครู กิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียง และกิจกรรมระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน มาตรการที่ 2 มาตรการด้านค้นหา ตัวบ่งชี้ที่ 2.1 สถานศึกษามีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล โดยครูประจำชั้นดำเนินการเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อนำข้อมูลมาวิเคราะห์เป็นรายบุคคล มีการประเมินจุดแข็งจุดอ่อน SDQ ของนักเรียนเป็นประจำทุกภาคเรียน และได้มีการประเมินสุขภาพจิตของนักเรียน ผ่านระบบ School Health Hero ตัวบ่งชี้ที่ 2.2 สถานศึกษามีการคัดกรองจำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า ครูประจำชั้นได้ดำเนินการคัดกรองนักเรียนรายบุคคล และดำเนินการรายงานผลการคัดกรองนักเรียนรายบุคคล เป็นประจำทุกภาคเรียน เพื่อรายงานต่อผู้อำนวยการโรงเรียน ตัวบ่งชี้ที่ 2.3 สถานศึกษามีการรายงานผลการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติด ในระบบแคทัส พร้อมทั้งดูแลกำกับติดตามอย่างต่อเนื่อง มาตรการที่ 3 มาตรการด้านรักษา ตัวบ่งชี้ที่ 3.1 โรงเรียนบ้านแม่ออกผารู ได้กำหนดนโยบายของสถานศึกษา เกี่ยวกับการบำบัดรักษา พร้อมทั้งจัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานบำบัดรักษานักเรียน ผู้ติดยาเสพติด ตามโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีขั้นตอนการดำเนินการบำบัดรักษาอย่างชัดเจน และเป็นขั้นตอน เครือข่ายมีส่วนร่วมในการบำบัดรักษาและส่งต่อ ตามที่ได้บันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย และดำเนินการรายงานผลการดำเนินงาน ตัวบ่งชี้ที่ 3.2 สถานศึกษามีคลินิกเสมารักษ์ จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านแม่ออกผารู ดำเนินการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ และแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน ประจำคลินิกเสมารักษ์ พร้อมทั้งกำหนดขั้นตอนการดำเนินงาน และบันทึกให้คำปรึกษา รวมไปถึงการรายงานผลการดำเนินงาน มาตรการที่ 4 มาตรการด้านการเฝ้าระวัง ตัวบ่งชี้ที่ 4.1 สถานศึกษามีตู้เสมารักษ์ หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ในการรับเรื่องร้องเรียน หรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด โรงเรียนบ้านแม่ออกผารู มีตู้เสมารักษ์ และช่องทางในการแจ้งข่าวสารปัญหายาเสพติด มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน และมีการกำหนดขั้นตอนการทำงาน รวมไปถึงการบันทึกการรับเรื่องปัญหายาเสพติด และรายงานผลการดำเนินการแก้ไขปัญหา ตัวบ่งชี้ที่ 4.2 สถานศึกษาดำเนินการจัดตั้งชมรม ชุมนุมเสมารักษ์ ประจำสถานศึกษา มีการรับสมัครนักเรียนประจำชุมนุม และได้ดำเนินกิจกรรมต่างๆ มีการบันทึกการจัดกิจกรรม และสรุปผลการจัดกิจกรรม มาตรการที่ 5 มาตรการด้านการบริหารจัดการ ตัวบ่งชี้ที่ 5.1 สถานศึกษามีนโยบายยุทธศาสตร์ และแผนงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ดังนี้ โรงเรียนบ้านแม่ออกผารู ได้กำหนดนโยบาย และกำหนดยุทธศาสตร์ วิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ แผนงานตามโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีการกำหนดมาตรการการลงโทษ และการสร้างขวัญกำลังใจ ได้ดำเนินการทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน 3 ระดับ ได้แก่ คณะกรรมการอำนวยการ คณะกรรมการดำเนินงาน และคณะทำงานห้องเรียนสีขาว ตัวบ่งชี้ที่ 5.2 สถานศึกษามีคณะกรรมการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนบ้านแม่ออกผารู มีห้องสำหรับปฏิบัติงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข และมีการแต่งตั้งคณะกรรมการรับผิดชอบ มีขั้นตอนการดำเนินงาน และบันทึกการใช้ห้องกิจกรรม ตัวบ่งชี้ที่ 5.3 สถานศึกษามีการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU กับภาคีเครือข่าย โรงเรียนบ้านแม่ออกผารู ได้ดำเนินการจัดทำบันทึกความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย โดยได้จัดทำบันทึกความร่วมมือกับสถานศึกษาต้นแบบ ได้แก่ โรงเรียนบ้านแม่สละเหนือ โรงเรียนบ้านแม่สละ โรงเรียนบ้านแม่โกนเกณฑ์ และหน่วยงานต่างๆ ได้แก่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านแม่ออกผารู ผู้บังคับกองร้อยทหารพรานที่ 3502 นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ละ กำนันตำบลแม่ละ และหัวหน้าจุดตรวจด่านแม่ละ ตัวบ่งชี้ที่ 5.4 สถานศึกษามีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่าย ที่ทำ MOU ตามข้อที่ 5.3 โรงเรียนบ้านแม่ออกผารู ได้จัดกิจกรรมเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดภายในชุมชน โดยได้รับความร่วมมือจากผู้นำชุมชน องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ละ กองร้อยทหารพรานที่ 3502 โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล เข้าร่วมกิจกรรมเดินรณรงค์ กิจกรรมโครงการป้องกันและเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา โดยดำเนินการร่วมกับกองร้อยทหารพรานที่ 3502 และยังมีวิทยากรจากกองร้อยทหารพรานที่ 3502 เป็นผู้ให้ความรู้ กิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เครือข่ายสถานศึกษาสีขาว โดยครูและนักเรียนแกนนำ 4 ฝ่าย เข้าร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การขับเคลื่อนกิจกรรมโครงการสถานศึกษาสีขาว กับโรงเรียนบ้านแม่สละ ซึ่งเป็นโรงเรียนต้นแบบ โครงการการศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้สารเสพติดในเด็กนักเรียน หรือโครงการครูแดประเทศไทย โดยมีครูตำรวจแดเป็นวิทยากรผู้ให้ความรู้ ตัวบ่งชี้ที่ 5.5 สถานศึกษามีการกำกับติดตาม ประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงาน โดยโรงเรียนบ้านแม่ออกผารู ได้แต่งตั้งคณะกรรมการกำกับติดตามการดำเนินโครงการ มีการกำหนดปฏิทินการกำกับติดตามและประเมินผล จัดทำบันทึกการติดตามและประเมินผลการดำเนินโครงการ และรายงานผลการดำเนินงานตามโครงการ